เอาแม่ไว้ใส่ชามของมึงเหรอ
เอา นี่
กินข้าว
มันจะเอาไป
น้องมินไม่เห็นหรอก
แฮะ มินมายืนตรงนี้ดิ
เด็กน้อย
เอาไก่ด้วย
น่าจะเผ็ด
อุ้ยตกใจเหยียบตีน โคตรเจ็บ
อ่ากินข้าวให้หมด
โอ้ยอย่าเหยียบมีน มีนอย่าเหยียบ
เสียงดัง
มีนเหยียบตีนหนูอ่ะ
ไม่จะเหยียบกินพี่สิ พี่เจ็บ หมด มาแล้ว
ไปกินข้าวกับกูเลย
คนสวย
ตื่นเช้ามา
คนสวยประจำแคมป์ คนสวยประจำแคมป์ เออ
น้องก็แอบเลยแอบเลยแอบเลยอยากมัน
เนี่ยมาแล้ว กบมาด้วย มาเพิ่มวิตามินกัน ฟักทองวิตามินอะไรไม่รู้ หืม เผ็ดใช่ไหม คุกอ่ะ
เผ็ดเบาๆ เผ็ดนิดเดียว
แกงไอ้ทุ่มข้าวแกงอะไรดี
มาแล้ว